เข้ามา
မင်္ဂလာပါ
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 အော်ဆုံးလာစားပြီလို့အော်ဆုံးလာစား
โอซง
โอဆုံးလာစား
โอซงลาซา โอซงลาซาไม่ใช่မင်္ဂလာပါ โอซงลาซา
โอซงลาซา
สวัสดีครับ โอ้วันนี้มาแบบ ชุดลุงจงป้าเสริมมาในชุด
กะเหรี่ยง
เผ่ากะเหรี่ยง กะเหรี่ยงใช่ไหม
เผ่ากะเหรี่ยง
ชุดเผ่ากะเหรี่ยงนะครับโอ้มาในรูปแบบนี้เลยครับนี่ลูกน้องเอามาฝาก
ลูกน้องมาฝาก
นี่ลูกน้องเอาของมาฝากครับลุงจงกับป้าเสริมสิกลับบ้าน
นี่เห็นไหมสวยไหม
เออ
สวย
ยังจะไปเป็นกะเหรี่ยงล่ะ
ลูกน้องเอาชุดมาฝากป้าเสริม
สวยสวยเนี่ย
กับ ลุงจง
ชอบ
แล้วก็เอาของชำร่วยเล็กๆน้อยๆมาฝากครับมีแป้งมีขนมมี
เยอะแยะเลย
ของกินก็ขอบคุณลูกน้องทุกคนนะครับที่ทำงานอยู่ด้วยกันโดนดนนะไปก็น่าจะคิดถึงกันอยู่ใหม่ๆก็จะคิดถึงกันอยู่ พรุ่งนี้พี่ก็กลับบ้านแล้วพี่เสริมกับพี่เสริมกับพี่จงก็จะกลับบ้าน
กลับบ้านพรุ่งนี้เช้า
กลับบ้านเพชรบูรณ์กลับอย่างเป็นทางการนะลูกน้องก็มาเก็บของซอยมืออื่นพุ่นละครับแล้วก็เอาของขวัญมาฝากมาส่งเนาะขอบคุณลูกน้องทุกคนนะครับถ่ายสิ
ถ่าย
ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเก็บเป็นที่ระลึกนะ
เป็นที่ระทึก
พี่เสริมกลับแล้วไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ไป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 ยืนยืนยืน
ยืนเลยนะ
ไปยืนไปกอดพี่เสริมเลยตรงกลางเลยไปกอดเลยกอดเลยเออกอดกันได้กอดได้กอดได้สัมผัสได้เลยพี่โจพี่เสริมกลับแล้วไม่ได้เจอพี่โจนะ
ได้นะ
ขอบคุณครับถ่ายของเราถ่ายเป็นวิดีโอถ่ายเป็นวิดีโอก็คิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนอยู่ด้วยกันมานาน
เดี๋ยว
ครับ
ถ้ามาจากบ้านเดี๋ยวจะ
ผ่านมาเดี๋ยวจะแวะมาหาถ้าผ่านมาทางนี้ทีไรก็จะแวะหาเลย
แตงกวามาฝาก
จะเอาแตงกวามาฝากแตงกวาบ้านพี่เยอะเดี๋ยวเอาแตงกวามาฝาก
จะพาให้ในวัน
ไม่อยากพูดเยอะพูดเยอะแล้วร้องไห้ ไม่อยากพูดเยอะ
ရလာလိုက်မကြောက်ဘူးလေမပီတာတော့လာတာအခါပြန်လာလဲနေတော့အခါပြန်လာလဲဟိုဘက်ခါမှလူတို့တော့နေတော့ပြန်လာတာလဲနေတဲ့အခါမှအဲ့လိုပြန်လာနေ
ดามาก็มาอยู่นี่เลย7 ปี7 ปีโออยู่กรุงเทพ2 ปีแล้วมาอยู่นี่ก็7 ปี
ไม่ต้องย้ายไปที่อื่นหรอก
อยู่นี่แหละ
ที่นี่แหละดี
ดีแล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันก็
ย้ายก็คงไม่เอา
เออใช่ เราอายุเยอะแล้วไปยาก
ไปไม่ได้หรอก
ไปไม่ยาก ไปยาก มันไปที่อื่นมันไปได้อยู่ แต่เขาจะเอาเราไหมแค่นั้นแหละเนาะเพราะว่าเราอายุเยอะ ถ้าอย่างคนหนุ่มๆอย่างไอ้โปอย่างนี้ก็ อยู่นี่แหละ อยู่ที่เดิมน่ะมันดีแล้ว
ไม่ต้องไปย้าย
ไม่ต้องย้ายบ่อย ถ้าย้ายบ่อยเราไปเริ่มต้นงานใหม่มันยาก
ที่นี่อ่ะ
ที่นี่
เถ้าแก่ก็ใจดี หมอก็ใจดี
อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเอเซขอบคุณนอดา
ขอให้รวย
ขอบคุณครับ ขอบคุณจูลี่ ขอบคุณจูลี่
အဲ့မှာ
คนจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายนั่งหรือถ่ายยืน
เอาโม่มาอยู่ หนึ่งสองสาม อะโดหาปูเหล่างาม
နေရာများသွားပြီ။ဒီဟာလည်းရိုက်လိုက်နောက်မှတော့ပို့ပေးလိုက်
ဓာတ်ပုံဓာတ်ပုံကြည့်
နောက်မှရိုက်ပြီးတော့ပို့တော့ပြန်ပို့ပေးလိုက်ရ
ပုံကောင်းတာ
တရားဒီဘောနော်တရား
နာမကြည့်ကွယ်ညံ
အတဲမှာ
စိတ်မကောင်းဘူး
စိတ်မကောင်းဘူးငါတို့လေစိတ်မကောင်းဘူးဒါပြကြပြစကားများပြောလို့ရှိရင်ငိုချင်တယ်
อะไร
สุดป่า
หัวเราะอะไรอ่ะหัวเราะแม่ชี
หนึ่งสองสาม
ချမ်းသာလေးနဲ့
เดี๋ยวค่อยส่งให้กันเนาะ
เออเดี๋ยวไป
စိတ်မကောင်း
จ้า ไม่ต้องร้องไห้พี่ไม่ได้ไปไหนหรอก
ร้องไห้ก็ดู
เฉย
ร้องไห้คิดถึงก็ดู YouTube นะ <laughs> ดู YouTube พี่นะ
เดี๋ยวจะแวะมาเที่ยวอยู่หรอก
เออเดี๋ยวจะเอาของมาฝาก
ရိုက်မတော့မသိလားဟိုရရိုက်ပဲ
မတရားမရအောင်သူကဒုက္ခနှလုံးသားတုံးပြန်တယ်။ခန္ဓာစာရေးရေးအောင်စာလည်းသူငိုပြီးပြန်လာပဲ။နိုင်မယ်နော်။တော့ဖဲနှစ်ပေါင်း
ขอบคุณครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำเนาะป้าเสริม เพราะว่าเฮาก็อยู่กับลูกน้องที่เป็นชาวต่างชาตินี่เป็นหลายปีครับ 9 ปี 10 ปีนะ เป็น 10 ปี 20 ปีเลย
20 นะ
ประมาณ 20 ปีนะครับ
ประมาณ 20 ปี
ลูกน้องก็มาส่งเนาะ ลุงจงกับป้าเสริมสิกลับบ้าน กลับไปอยู่บ้านครับ ลาออกจากงาน แล้วก็กลับไปอยู่บ้าน ลูกน้องก็เลยมาส่ง มีทั้งน้ำหูน้ำตานะครับ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ
ร้องไห้นำลุงจง